สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทายพี่น้องทักทายหลังเลิกงานจ้าพี่น้องปองไป บ่ได้ลงคลิปโดนจ้าพี่น้อง วันนี้ก็เลิกงานพี่น้องชิวๆเลยพี่น้อง เลิกงาน อากาศก็ดีๆเด้อพี่น้อง นึกว่ามันสิหนาวก็ใส่เสื้อมาอย่างแบบร้อนเลยพี่น้องปองไป เสื้อตัวนี้ร้อนเด้อพี่น้อง <laughs> ตอนเช้าน่ะมันหนาวพี่น้องแต่ว่าตอนนั้นสายมามันก็แดดออกที่ละพี่น้องแดดก็ร่มอยู่เด้พี่น้อง แดดแดดร่มๆพี่น้อง เฮ็ดงานบ้านลูกค้า ริมแม่น้ำคือเก่าเนี่ยจ้ะพี่น้องปองไป มาทักทายกันพี่น้อง คิดฮอดทุกคนทาง YouTube พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องสะใภ้สวีเดนนะจ้า ริมแม่น้ำพี่น้องใจเบิงบรรยากาศพี่น้องคือเก่าเนี่ยพี่น้อง วันจันทร์ แต่ว่า ลดลงมาแล้วบ่ได้เฮ็ด ทุกวันจันทร์พี่น้องสองอาทิตย์ จังมาเทื่อหนึ่งพี่น้อง คันวันจันทร์พูดก็สิไปเฮ็ดอีกอยู่ ไกลเติบพี่น้องอันนี้ก็ย่าง ไปหารถเมล์ไกลเด้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศบ่มีรถเข้ามาบ่ได้เด้พี่น้องนี่ <laughs> ถนนคนย่างอย่างเดียวจักรยานก็ พบปะหนึ่งจักรยานก็เข้าบ่ได้ ก็ริมแม่น้ำนะพี่น้องเอ้ย บ้านลูกค้าก็ได้ เขาอยู่แบบสันโดษพี่น้องเอ้ย คน ประเทศสวีเดนนี่พี่น้องเขามักสันโดษ ริมแม่น้ำวิวสวยสวยพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย แดดดีพี่น้อง นานๆสิเจอแดดพี่น้องเอ้ย เมามอยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหลังเดียวพี่น้องเพราะว่ามันไปหลังอื่นบ่ได้พี่น้อง ไกล <laughs> คันสิเข้าในเมืองก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งคือสิบ่ทันดอกอยู่นี่บ่มีรถพี่น้อง จะสิฮอดบ้านลูกค้าหลังต่อไป <laughs> ไกล ย่างรถเมล์นี่ก็ท่าประมาณ2 ชั่วโมงพุ่นได้จังมาคันหนึ่งพี่น้อง บ้านนอกอีหลีเด้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเที่ยงเลยพี่น้อง ก็ใส่หมวกคือหนาวเลยพี่น้อง <laughs> ใส่หมวกคือหนาวเลยพี่น้อง อากาศดีเด้ มันได้ใส่ละ ก็ใส่เลยนะพี่น้องบ่ถอดหมวกมา ย่างไกล บรรยากาศ บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง นานๆสิได้เจอแดด ช่วงนั้นก็ฝนตก อันนี้ก็สิเป็น ฤดูใบไม้ร่วงนะพี่น้อง ใบไม้หล่นพี่น้องเอ้ยก็จะเป็นสี ชมพู ส้มๆแน่ชมพูแน่ ปนกันไปนะพี่น้อง บรรยากาศ ก็มีหม่องนั่งอยู่นะพี่น้อง หม่องนั่ง มื้อนี้สงสัยสิไปร้านไทยพี่น้อง ไปซื้อข้าว ข้าวหมดแล้วพี่น้อง ข้าวจัก20กระสอบพี่น้อง สิให้ คุณสามีมาหับก็เอาพี่น้อง หับเอาข้าวพี่น้อง ยังบ่ทันได้โทรบอกดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ยย่างนี่ก็เมื่อยเด้พี่น้องเซาแหบๆเด้ บรรยากาศ บ่หนาวแต่ก็ใส่หมวกพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ บัดสิว่า โอ้ยคือสิหนาวเนาะใส่หมวกพู้นน่ะ บ่แม่นตอนเช้ามันหนาวเลยพี่น้อง ก็เลยใส่เลย ใส่ลวงใส่เลยพี่น้อง ไผสิไปรู้ว่ามันนั่น แดดร้อนพี่น้องแต่ละมื้อมันบ่คือกันในเมืองนอกนะอย่าสิไปไว้ใจเด้อพี่น้อง ส่วนมากเขาต้องพกผ้าพันคอพกเสื้อไป คันร้อนก็จั่งถอดออกพี่น้อง คันมันหนาวแล้วโอ้ย เมืองนอก ไว้ใจบ่ได้พี่น้อง ต้องพกช่วงนี้ แต่ว่าก็สร้างแดดอากาศดีจ้ะพี่น้อง นานๆสิได้เจอแดดเด้อพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย ชมวิวไปนำเมามอยไปนำ ชีวิตของสะใภ้สวีเดนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดงาน สำบายแต่วันจันทร์นะพี่น้อง <laughs> หลังเดียวนอกนั้นก็โอ้ยสองหลัง ค่อยลดลงมาเมื่อก่อนนี่สามหลังเนี่ยพี่น้อง ลดลงมา ตัดออกไป คร้านไหมพี่น้องเอ้ยยังเป็นหยังแล่นสามหลังสี่หลังอยู่พี่น้อง เมื่อยตัว บ้านลูกค้าก็ได้ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เมามอยเมามอยว่าสิไปร้านไทยพี่น้องเว้าแล้วก็ลวงไปทางอื่น ไปร้านไทยไปซื้อข้าวสารพี่น้อง ซื้อข้าวสารแล้วก็ นิดๆน้อยๆนะพี่น้อง ประหยัดเงินเนี่ย <laughs> เฮ็ดงานเงินเดือน จบเดือนอย่างเดียวเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าเก็บกำเด้อพี่น้อง เมืองนอกพี่น้อง ซื้อแต่กับข้าวก็เบิดเลยเด้ เดือนละหมื่นสองหมื่นพุ่น บ่แม่นบาทเด้พี่น้องโคนโคน เดือนหนึ่งเบิดเดือนละ30,000พี่น้องเอ้ยค่ากับข้าว ก็สิประมาณ หลาย 80,000 90,000พุ่นนะพี่น้อง ฮะเกือบแสนเนาะค่ากับข้าวแต่ละเดือน โอ้ย500,000นะพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเฟนะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีโอ้ยมื้อนี้ด้วยว่า เลิกงานเร็วจะไป หาเก็บเห็ดพี่น้อง แดดแนวนี้มันเป็นตะไปเก็บเห็ดเด้พี่น้อง ไปเก็บเห็ดอัน เห็ดอีหยังก็เห็ดดำพี่น้องเห็ดอันดอกน้อยๆนะพี่น้อง ที่ข่อยถ่าย แต่ว่าบ่เคยถ่ายลง YouTube จักเทื่อพี่น้องมีแต่ถ่ายแต่ลง TikTok พี่น้อง ก็อย่าลืมไปติดตามนะพี่น้อง TikTok คือกันนั่นล่ะอัน อีเมลคือกันนะพี่น้องเอ้ยเข้าไปหั่นนะ มันลิงก์ในกันได้พี่น้อง TikTok ก็ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องสะใภ้สวีเดนนะจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งฤดูใบไม้ร่วงพี่น้อง ประเทศสวีเดน ฝากกดติดตามนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเห็นเฮ็ดคลิปอัน วิธีสอนอัน พับถุงเท้าพี่น้อง ทำความสะอาด เฮ็ดจังใดมันเร็วพี่น้อง ข่อยก็เงิดชีวิตข่อยพี่น้อง โดนคอมเพลนประจำเฮ็ดงานเร็วหลายเขาให้4 ชั่วโมงข่อยเฮ็ด3 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดช้าๆพี่น้องเอ้ยมันก็ เร็วตลอด เงิดหลายเงิดข่อย อุตส่าห์อันเฮ็ดแบบว่าอันระเหยเลยลอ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 ยล่มเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดช้าๆแบบว่า ใจเย็นๆไปนะพี่น้อง อันนี้เอาขยะมาถิ่มให้พี่น้อง บ้านลูกค้าก็ได้ถิ่มขยะนำ ที่จริงเขาก็บ่ให้ถิ่มหรอกพี่น้อง แต่ข้อยใจดีพี่น้อง เพราะว่าลูกค้าข่อยแต่ละคนเขาแบบใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้อง จะได้ของขวัญพี่น้อง ปีใหม่บ้านลูกค้าก็สิได้ของขวัญนะพี่น้อง เป็นน้ำใจ เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ย สินน้ำใจพี่น้อง ปีใหม่ละใกล้ละพี่น้อง เฮ็ดงานจนลืมสิเข้าปีอีกแล้ว ปีถัดไปละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยหรอกพี่น้อง วัคซีนก็บ่ได้ฉีดนำเขาเด้พี่น้อง อันจังว่า อันคุยกับหมู่วันก่อนนี่ คันบ่ฉีดวัคซีนนั่นบ่ต้องมาหาเด้อเพิ่นว่าโอ้ยคนไทยเนาะพี่น้อง ไผสิไปหา เฮ็ดแต่งานมื้อหนึ่งก็พอแห้งนะพี่น้องเอ้ย เว้าแบบว่าอันนิสัยบ่ดีเนาะคนไทยแต่ละคนแต่ละคน แบบว่ามักดูถูกมักอวดร่ำอวดรวยนะพี่น้อง คนไหนรวยก็โอ้ยอยู่ในสังคมคนรวย คนจนก็อยู่ในสังคมคนจนประมาณนะพี่น้อง คนไทยสิเป็นแนวนี้พี่น้อง ยิ่งๆนะจักหน่อย คนไทยเมืองนอกบ่คือกับ คนไทยอยู่เมืองไทยเด้พี่น้อง คุยกันได้เด้เมืองไทย อันนี้เมืองนอกเว้ย แนมกันพูด เบิดอยู่เทิงฟ้าพู้นพี่น้อง กันเฮาคุยนำพี่น้อง คันมีหมู่ผู้เดียวกับพี่น้อง หมู่ผู้เดียวก็เว้าสิ จัดจัดจัดใส่พี่น้อง อันเฮ็ดคือเจ้าของรวยนะ เออ รวยก็รวยก็บ่อิจฉาดอกหว่าพี่น้องเอ้ย ผัวเลี้ยง ผัวเลี้ยง แต่ว่าก็เฮ็ดงานงกๆคือเก่าน่ะ ล้างขี้ล้างส้วมคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าผัวฮักผัวหลงก็ได้ ผัวซื้อบ้านซื้อซ่องให้นู่นนี่นั่น แต่ว่าก็ดีของเขา แต่ว่าก็ มักอวดร่ำอวดรวยเด้พี่น้อง เว้านี่ โอ้ย สงสัยสิบ่มาเจอกันเนาะพี่น้อง คันบ่ฉีดวัคซีนบ่ต้องมาหาเด้อเพิ่นว่า ทั้งๆที่เฮาบ่ได้เว้าว่าอันสิไปหาเพิ่น แต่แม่นลาวคัก แต่แม่นลาวย้านคักเนาะพี่น้องเอ้ย ย้านก็ตายซะพี่น้องเอ้ย <laughs> คนเฮาก็ได้ ก็คนเฮาฮักกันอีหลีนั่นบ่จำเป็นดอก โอ้ย ย้านโคโรนาว่าซั่น ความเพิ่นย้าน เฮ็ดงานแล่นใส่คนเต็มที่ คันเฮาบ่สำบาย เออ เฮาสิไปหยัง คันเฮาอยู่ดีมีแฮงเนาะ เฮ็ดงาน ผู้เขาเฮ็ดงานอยู่ทุกมื้อ เฮายังบ่ได้ย้าน อันเพิ่นอีหยัง บ่ได้ฉีดวัคซีน ข้อยบ่ได้ฉีดเด้พี่น้อง คนอื่นเขาฉีดกันหมดแล้ว ข้อยบ่ได้ฉีดวัคซีนเด้พี่น้อง บ่ได้ฉีด ยังบ่ได้ฉีดเลยพี่